สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน
好，
是从那个方向吗？
来了来了
哦，来了
来了来了来了
来了吗？
欢迎欢迎，热烈欢迎欢迎习主席，欢迎习主席，热烈欢迎欢迎欢迎热欢迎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 习主席，欢迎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 习主席！大大，欢迎习主席，欢迎欢迎，热烈！招手了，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 大大招手了！欢迎欢迎，热烈欢迎，欢迎，热烈欢迎。
วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นะครับจากกรณีที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและก็ทางด้านนางเผิงลี่หยวนภริยาเดินทางถึงกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกที่กรุงเทพมหานครของประเทศไทยระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน 2565 ตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยนั้นเนี่ยครับ บรรยากาศทั่วทั้งกรุงเทพมหานครในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตั้งแต่สนามบินท้องถนนไปจนถึงสถานที่จัดการประชุมเอเปกครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 29 เต็มไปด้วยความอบอุ่นเพื่อต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในฐานะแขกผู้มีเกียรติด้านผู้คนจากทุกสาขาอาชีพและก็ชาวจีน ที่เดินทางมาอยู่ในประเทศไทยต่างก็ตั้งตารอการมาเยือนของผู้นำจีนอย่างใจจดใจจ่อนะครับแล้วสิ่งที่มีการเผยแพร่กันออกมานั้นก็คือเป็นคลิปวิดีโอนะครับหลังจากที่ผู้นำของจีนนั้นเดินทางออกจากที่พักเพื่อที่จะไปร่วมการประชุมในครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าสองข้างถนนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยคนไทยเชื้อสายจีนนะครับได้มีการยืนโบกธงชาติไทยธงชาติจีนนั้นเนี่ยพริ้วสะบัดพัดไสวเนี่ยครับอย่างงดงามเลยทีเดียวแล้วก็มีเสียงตะโกนเนี่ยครับ พูดถึงทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับก็เรียกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สร้างความอบอุ่นให้กับทางด้านคนไทยเชื้อสายจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งแล้วก็คงจะสร้างความประทับใจให้กับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็ภริยาที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้นะครับก็เลยนำเอาภาพคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์นั้นมาให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับได้ รับชมรับทราบกันถึงความยิ่งใหญ่ของผู้นำจีนที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ครับ